อ๋อเกมในครึ่งเวลาหลังก็กลับมาทำการแข่งขันกันต่อครับ ในครึ่งแรกเป็นทางด้านโตเจริญลิฟต์ครับมาได้ประตูที่สามในช่วงท้ายเกมครับ ทำให้จบในครึ่งแรกเป็นโตเจริญลิฟต์นำ ยู เอส สามประตูต่อหนึ่งครับ เดี๋ยวต้องมาดูกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับถือว่า ยู เอส วันนี้โดนนำสองประตูแรกเนี่ยเร็วไปนิดนึงครับ แล้วก็ทำให้เกมมันค่อนข้างจะกดดันครับ แล้วจังหวะนี้เป็นโตเจริญลิฟต์ไปเสียฟาวล์ครับจังหวะขึ้นโหม่งครับ ภูนี่โดนกระแทกนิดหนึ่งครับจังหวะขึ้นครับกรรมการก็ให้เป็นฟรีคิกครับ ภูเปิดลึกมาแล้วโอ้โหนัดจังหวะดีลูกนี้ แม่ตรงกรอบก็จริงครับแต่ว่าบอลมันเบาแล้วผู้รักษาประตูออกมาแล้วสบายครับ ให้มาโยผัน แม่จังหวะพักอกแรงไปนิดนึงแต่ยังแก้ได้ครับภูกระโดดมา พี่โตมงแล้วเข้าทางโตเจริญลิฟต์ด้วยครับ ขยับแล้วลูกนี้พี่โตโอ้โหไม่ถึงครับพูดแล้ว แล้วผู้รักษาประตูออกมารับนี่อาจจะเจอของแข็งนิดนึงนะเมื่อสักครู่ ไม่พยายามจะเล่นที่บอลครับ ย้อนกลับมาครู โย ค่อยๆต่อกันขึ้นมา ยู เอส แอล โอ้ตรงกลางไม่มีเลยแล้วตอนนี้ คึงอยู่แล้วจังหวะสุดท้ายกรรมการยังให้เป็นลูกทุ่มกับ ยู เอส ทางด้านขวา L ทุ่มยัดมาขนาดใส่ลูกนี้นัดเก็บบอลได้ตรงกลางมีแล้วยิงจังหวะสุดท้ายโอ้โหเปิดฉลับแล้วเอ้าผู้รักษาประตูไม่ปล่อยให้ออกหลังด้วยครับ โอ้เริ่มเกมมาเนี่ยถือว่าตอนนี้ ยู เอส ครับ เดินเกมรุกอย่างต่อเนื่องเลยครับว่าต้องการประตูที่สองครับ ไอ้แล้วคือเขาได้ประตูที่สองเมื่อไหร่เกมจะไปกดดันทางด้านโตเจริญลิฟท์ทันทีเลยครับ ลูกเกมแบบนี้ครับขอแค่ประตูเดียวครับไล่มาเป็นสองประตูต่อสามเมื่อไหร่ครับ โมเมนตัมจะเทมาทางด้าน ยู เอส ทันทีครับเกมแบบนี้ครับ เปิดยัดมาตรงกลางแล้วโอ้โหเลยไปหมดเลยครับ ไม่มีใครโดนบอลเลยครับ ยู เอส พีวิททุ่มลึกมาจังหวะนี้ก็ไม่ดีครับเตะทิ้งออกข้างไปได้ครับจะได้เป็นลูกทุ่มทางด้านซ้ายครับโตเจริญลิฟท์ เอาเตะทิ้งขึ้นมา พี่โตย้อนมาพี่วิทย์เบิ้ลลูกนี้ไม่มีใครครับแต่ว่าเตะไม่โดนแล้วยิงไกลก็ไม่ตรงกรอบอีกแล้วโตเจริญลิฟท์ ทิ้งบอลยาวอีกครั้งหนึ่งครับโอ้ได้มงด้วยครับนัดแต่ จังหวะเช็ดมามันก็ยังไม่ตรงกรอบแล้วก็ไม่ตรงเพื่อนด้วยครับ ได้เป็นตั้งเตะจากปากประตูขึ้นมาครับโตเจริญลิฟดูครับนำสามประตูต่อหนึ่งก็จริงครับแต่ว่าตอนนี้โดนบุกหนักเลยครับ ทิ้งบอลยาวลูกนี้มาก็เก็บบอลลงไม่ได้ครับ ในครึ่งเวลาหลังเนี่ยถือว่า ดูเหมือนทางด้าน ยู เอส จะทำเกมเริ่มจะจับจังหวะตัวเองได้ดีกว่าครับ โอ้แล้วไม่ออกด้วยจังหวะนี้เข้าในมาอ้าวแล้วนัดไปบังได้ย้อนแล้วแอลยิงโอ้โหปัดทิ้งเข้ามาแถวสองเตะทิ้งเข้ามาอีกทีหนึ่งครับ โอ้โย ไหลออกมาทางซ้ายยังเป็นบอลของ ยู เอส ครับอัน ล็อกหลบแล้วบอลออกข้างไว้ก่อนครับโอ้จังหวะนี้เล่นยากไปหน่อยครับ โต แล้วจังหวะนี้เข้าจากด้านหลังครับ แล้วจะมีการขยับหรือเปล่าครับด้านข้างสนามแฟรงค์นี่มายืนรอแล้วครับ น่าครับน่าจะมีการขยับครับตอนนี้สำหรับโตเจริญลิฟท์เอาแฟรงค์กลับลงมาผู้ทำประตูที่สามครับ แล้วจังหวะนี้เป็นโตเจริญลิฟต์เนี่ยได้ฟรีคิกทางด้านขวาริมเส้นเลยครับ เปิดปั่นใส่ก้อยมา แล้วก็โอ้โหสองประตูรับไม่อยู่มา รับแล้วบอลกระชอกออกหลังครับยังได้เป็นลูกเตะมุมครับทางด้านซ้ายครับ
ฮัลโหลหนึ่งสอง
พี่โตขยับอยู่แล้วเปิดลึกโอ้โห บอลออกจากเท้านี่รู้ตัวเลยครับ บอลลึกไปเยอะเลยครับจังหวะสุดท้าย เล่นเร็วเลยครับ ยู เอส โย L ขึ้นมาทางขวาบ้างครับ ล็อกกลับหลังมาโอ้ดูดีเลยนิดนึงครับ ยู เอส ให้มาที่ภูครับทางซ้าย โอ้แล้วจะแทงต่อทะลุช่องลูกนี้ก็ไม่ได้ครับยังติดบล็อกออกข้างครับ บอลอยู่ที่อ่านครับ มันคงได้เป็นบางไอ้เนี่ยพี่
กลัวแม่งชน
แล้วเปิดเข้าในมาจังหวะที่ยิง แล้วกรรมการว่ายังไงครับ โอ้โหนี่ให้เป็นจุดโทษครับลูกนี้ เอาครับ โอ้เกมทำท่าจะมีจุดเปลี่ยนแล้วจุดโทษลูกนี้ถ้ายิงเข้าครับจะ ไล่มาเป็นสองประตูต่อสาม ทันทีครับ โอ้เอาครับ เมื่อคืนครับเจอหลาดของลิเวอร์พูลได้จุดโทษก็ยิงไม่เข้าเหมือนกันครับ เดี๋ยวต้องมาดูจังหวะนี้ครับ เอาครับตีจุดโทษนี่วัดใจกับผู้สาวตูครับหนึ่งต่อหนึ่งครับอยู่ที่บอลเป็นภูครับ ยู เอส วิ่งมายิงแล้วไม่เหลือโอ้โหโดนปลายมือนิดนึงด้วยครับ เกือบจะปัดได้ครับผู้สาวตู ยิงมุมเดียวกับเจอหลาดเมื่อคืนเลย <laughs> โอ้ อ่าตอนนี้ไล่มาเป็นสองประตูต่อสามครับ
สังเกตไหมมุมเดียวเลยมุมซ้ายแต่แม่ง คนเนี่ยทำไมวะ
มันไม่มุมพอ
ซ้ายอย่างเดียวเลยซ้ายอย่างเดียวเลยจริงๆสังเกตนะ
มันไม่มุมพอ เมื่อคืนมันไม่มุมพอ ผมว่า
ซ้ายป่ะเมื่อคืนยิงซ้ายป่ะ
ยิงแมงเนี้ย
ด้านขวา
ยิงแมงเนี้ย
ซ้าย
ยิงแมงนี้ซ้ายมือของโกอ่ะพี่ ขวามือของเจอราร์ด
ซ้ายมุมนั้นไม่ใช่มุมเจอหลาด
เราไม่รู้
เจอหลาดยิงไงมุมมุมด้านซ้ายล่าง
ผมว่าเจอราร์ดอยู่ในสนามมันก็ต้องให้ยิงอ่ะ โอ้ตอนนี้ถือว่าสองประตูต่อสามครับแล้วเวลาเนี่ยเหลือประมาณสิบสองนาทีเศษๆครับ โอ้เวลานี่ยังเหลืออีกค่อนข้างจะเยอะครับเพราะฉะนั้นประตูต่อไปครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนได้เนี่ยทีมนั้นจะถือว่าได้เปรียบเลยครับถ้าเป็นโตเจริญลิฟท์ทำได้ พวกเขาจะทิ้งห่างเป็นสี่ประตูต่อสองแต่ถ้าเป็นทางด้าน ยู เอส ทำได้พวกเขาจะกลับสู่เกมทันทีครับ เมื่อวันอาทิตย์เนี่ยมีถือว่าเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วครับ เต็งบวยเจอกับเพื่อนบอยเนี่ยเต็งบวยนำไปก่อนถึงสี่ประตูต่อศูนย์ครับ บทสรุปกลับมาเสมอที่ห้าประตูต่อห้าครับ แฝงจับแล้วลูกนี้พลิกยิงโอ้โหดูครับยังติดบล็อกครับเอาบล็อกได้สวยแล้วจะสวนกลับหลุดนัดทางซ้าย ยิงเองแล้วก็โอ้โหแม่จังหวะที่ตรงก่อนแต่ โอ้ดูว่าผู้สาตูต้องโวยเพื่อนเลยไปปล่อยให้ยิงแบบนี้ <laughs> ผู้บอลเมื่อสักครู่ยิงเต็ม ข้อเลยครับนะแต่ว่าผู้สาตูยังล้มตัวปัดทิ้งออกไปได้ครับนี่ super save เลยครับ โอ้โหดูไปปล่อยให้เปิดทะลุช่องมาแบบนี้ครับ นำอยู่สามประตูต่อสองก็จริงครับความห่างแค่ประตูเดียวครับ เปิดยัดมาอ้าวแล้วจังหวะนี้ยิงเสาแรก ยังแตะทิ้งออกมาได้ โอ้โหดูครับเอาแล้วผู้รักษาประตูปัดทิ้งได้ครับโอ้โห เฮ้ยออกมาเยอะเกินไปครับเมื่อสักครู่เกือบจะ โอ้บอลเกือบจะเสียบคานอยู่แล้วครับ โชคยังดีที่ถอยไปแล้วล้มตัวไปปัดทิ้งทันครับแม่ลูกนี้ต้องบอกว่าทุ่มเทครับต้องยอมแล้วครับ อ่ายังได้เป็นเตะมุมยัดมาเสาแรกก็ ยังได้เป็นเตะมุมอีกครั้งครับรอบสองครับโอเรลิฟเล่นสั้นคราวนี้แฟง ยิงชันแลบมาแล้วโอ้จังหวะสุดท้าย กรรมการ ให้เป็นเตะมุมครับ ยู เอส ฮัลโหลหนึ่งสอง อ่าครับ corner kick ยัดมาเสาแรกยังเตะทิ้งออกมาได้ครับแล้วจะโอ้ดูว่าเจ๋ง ติดเครื่องมาเอาเปิดชันแลบแล้วจังหวะสุดท้ายปล่อยให้ผู้รักษาประตูเอาออกมาเล่นแล้วนอกเขตครับใช้มือไม่ได้เลี้ยงขึ้นมาเอง แล้วไปแย่งกันจังหวะนี้พี่โตบอลฉลับนิดนึงดูสับขาหลอกอยู่แล้วแม่ไปเกี่ยวขาหลังครับโอ้โห ถือว่ายังรอดตายได้ครับลูกนี้โตเจริญลิฟต์ไปออกมาเล่นแล้วผู้รักษาประตูแล้วเมื่อสักครู่นี้ไม่ยอมกลับตำแหน่งด้วยครับ ดูดูครับต้องบอกว่าลูกเกมแบบนี้อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้จริงๆครับ อย่าขวาสุดมีเพื่อนประคองอยู่จ่ายไม่ได้แล้วลูกนี้แม่ไปเตะจากด้านหลังครับ โอ้พยายามจะเล่นที่บอลก็จริงนะแต่ภูนี่ถึงบอลก่อนครับจังหวะนี้นี่เสียฟาวล์อีกครับ เนี่ยจังหวะห้าสิบห้าสิบก็ถือว่าเดินมาจับไม้จับมือขอโทษแล้วก็ดูอาการ ผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับหลายๆทีมครับปู่แล้ว ปาดทิ้งมาภูมงหนุนอีกครั้งหนึ่งแล้วจังหวะนี้ นัดไปใช้มือดันก่อนครับจังหวะพี่วิทย์จะมงสกัดเนี่ย แล้วก็ดูว่าเป็นฟรีคิกจากแดนตัวเองขึ้นมาเล่นเร็วแล้วพี่วิทย์แฝงโยกหลบไปได้หรือเปล่าไหลมา อย่าจังหวะสุดท้ายปั๊มบอลกรรมการไม่ว่าอะไรครับพี่โต ตัดเข้าในแล้วยิงโอ้โห super save จังหวะสองย้ายผลตลายครับตัวเจริญลิฟแฟง โอ้ดูว่าประกบติดเลยครับแฟงเปิดขึ้นมาลูกนี้ก็ไม่ดีครับบอลหลุดออกหลังมาเองครับ เวลาในสนามเหลือประมาณแปดนาทีเศษๆครับ สกอร์ยังคงนำอยู่แค่สามประตูต่อสองครับสำหรับโตเจริญฤทธิ์ แฟงพี่โต ล็อกไม่ผ่านครับแล้วจังหวะนี้แย่งกลับมาได้ครับ ยู เอส ให้มา ภู โอ้แล้วเจ๋งจังหวะนี้ก็จับบอลแรกไม่ดีครับชีวิตแฟง โอ้แล้วกรรมการให้เล่นเป็นลูกได้เปรียบไปเลยครับเปิดมาแล้วหลุดยิงไม่ตรงกรอบครับยา โอ้โหนี่เป็นจังหวะต่อเนื่องครับจังหวะที่แฟงโดนทำฟาวล์กรรมการให้เป็นลูกได้เปรียบครับโอ้แล้วเมื่อสักครู่เกิดจะได้เปรียบจริงๆครับแม่แต่ว่ายิงไม่ตรงกรอบเองครับตัวเจริญฤทธิ์ โอ้ยังฝังไม่ได้ครับมาดูที่สี่ครับดูว่าตราบใดที่ยังนำแค่สามประตูต่อสองแบบนี้นี่เกมก็ยังสนุกอยู่ครับ เปิดชันแลบมาแล้วเตะทิ้งไม่พ้นอันตราย แล้วพี่โตดูว่าปักอกครับ ไปเองทางขวา บอลสุดท้าย ยังไม่ผ่านภูครับจังหวะสุดท้ายยังเตะทิ้งออกหลังไม่ได้ครับ โอ้แล้วให้สัญญาณจะเปลี่ยนอีกคนหนึ่งครับ สำหรับ ยู เอส ครับตอนนี้เปลี่ยนเอาเจ๋งออกมาแล้วเอาชัยลงไปครับ เตะมุมเล่นสั้นครับตัวเจริญลิฟต์ยัดมาแล้วยิงไม่ตรงกรอบแต่ว่ากรรมการให้ฟาวไว้ก่อนครับ เนี่ยเหลี่ยมเสียเปรียบครับเมื่อสักครู่ แล้วจะเปลี่ยนอีกคนครับตัวเจริญลิฟต์
ยิงไม่ติด
นี่คือเขามาเล่นหรือยังไง เมื่อกี้เขาจองสนามเล่นใช่ไหม แล้วจังหวะนี้จับบอลไม่ดีเองครับชัย
ไม่เลท ไม่เลท
ยังได้เป็นลูกทุ่มครับ แล้วภูดักกลับมาได้ดูครับไหล แอลย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับที่เซนเตอร์ฮาร์ฟครับโย ซ้ายมีประคองอยู่ครับอัน ดูครับนัดยืนประคองอยู่ไม่กล้าให้ครับอัน โอ้โหแล้วจ่ายไม่ชัวร์จังหวะนี้หลุดเดี่ยวมายิงแล้วไม่ตรงกรอบครับโอ้โหตัวเจริญลิฟต์
โอ้โหจ่ายบอลกันผิดพลาดเนี่ยเกือบแล้วครับ ลูกเดียวนี่ บางทีจะเอาคืนนี้อาจจะโดนเพิ่มได้นะ
ใช่ครับถ้าหลังไปลอยมากๆครับนี่ครับเรามาอีกแล้วพี่โตดูว่าพวกที่บอลจังหวะนี้ไหลโอ้โหเพื่อนไม่รู้กันอีกครับ
เอา เกมนี้แลกกันแล้วครับชัดเจนครับ ยู เอส ขึ้นมาทางซ้ายตรงกลางครับ เนี่ยพยายามจะฟ้อง ผู้ตัดสินว่าไม่โดนนะแต่ น่าจะเป็นเหลี่ยมที่ผู้ตัดสินเห็นชัดเจนอยู่แล้วครับ
โอ้อาแล้วแล้วมาเสียถือว่าฟรีคิกระยะนี้อันตรายครับสำหรับ ยู เอส ครับมีลุ้นแล้วแต่ลูกฟรีคิกนอกกรอบเขตโทษก็จริงครับ กำแพงใช้ถึงสามคนครับโตเจริญลิฟต์ อยู่ที่บอลสองคนครับเอากับภูครับเดี๋ยวต้องดูครับจะมีลูกศูนย์หรือเปล่า
ต้องงัดแงะดีๆครับ
โอ้ดูผู้สามประตู ผู้สามประตูนี่โดนบังอยู่ด้วยครับ กรรมการชี้เลยครับเกือบไป สกรีนผู้รักษาประตูนี่ครับ อ่านนี่ก็พยายามจะบอกว่าไม่ได้ทำอะไรครับ แอล แล้วผูยิงติดบล็อกกรรมการไม่ว่าอะไรครับแม่จังหวะนี้ก่อนหน้านี้ได้ลูกโทษไปแล้วลูกหนึ่งครับสำหรับ ยู เอส ชัยคนเดียวโอ้ดูว่าโดนประกบติดเลยครับชัย
ยกบอลขึ้นมาตรงกลางนัด ซ้ายครับ ถ้ามีพื้นที่ด้วยครับไปซ้ายโล่งๆนะครับตรงนี้ต่อยเข้ากลางโอ้โหเกี่ยวบอลแต่เบาเลยครับ
ยังเก็บได้ครับแถวสองเป็น ยู เอส ครับชัยโอ้ต้องย้อนกลับไปตั้งกันที่โยครับเซนเตอร์ฮาฟ ไหลขึ้นมา L ตอนนี้ขึงเลยครับ ยู เอส ปั่นโค้งลูกนี้เอาแล้วโอ้โหตกทิ้งมาได้แล้วภูเมื่อก็บอลสุดท้ายยาวเกินไปครับโตเดอร์ลิฟคนเดียวโต้กลับมาสามคน ยู เอส เอาอยู่หรือเปล่าครับสามต่อสามแฟงยิงติด แถวสองพี่วิทย์ให้มาแฟง แต่งพี่โตยิงแล้วบอลโอ้โหฉลับแล้วไม่ตรงกรอบครับ
ยังครับแม่ยังไม่เสียประตูที่สี่ครับ โอ้ถ้ายังก็ถือว่ายังมีโอกาส ยู เอส ครับอีกสี่นาทีที่เหลือ พักอก แล้วแหมเล่นไม่ได้ลูกนี้
ถ้างั้นมาผมก็ดังก็ดังพอกันนะพี่ สำหรับไฮไลท์ทำประตูสวยๆก็เข้าไปติดตามได้ใน Facebook เลยครับทุกๆแมตช์ที่ทำการแข่งขันครับเราถ่ายทำวิดีโอลง YouTube ไว้ครับเพราะฉะนั้นก็ไปติดตามได้ใน YouTube ครับ SEVENSOC Division League ครับสามารถคลิกเข้าไปเป็นเพื่อนกับเราได้ครับใน Facebook ครับ เข้าไปติดตามไฮไลท์ทุกๆแมตช์ที่ทำการแข่งขันเนี่ยเราถ่ายทำวิดีโอไว้ครับเพราะฉะนั้นก็ได้ดู ทีมตัวเองครับลงทำการแข่งขันครับดูจุดดีจุดเด่นครับจุดด้อยผิดพลาดตรงไหนครับไปปรับใช้แก้กันได้ครับ
หลายๆทีมเนี่ยต้องบอกว่าเล่นกับลีกเราแล้วก็ใช้จากตรงนี้ครับเป็นประโยชน์ครับก็เอาไปปรับเปลี่ยนแก้ไขครับ
ใช่ครับ เรารับลูกนี้สบายครับเวลาก็ยังพอมีครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลังก่อนทดเวลาบาดเจ็บเหลือประมาณสองนาทีเศษๆครับ แล้วภูจะลุยสามคนจังหวะนี้ไถอยู่ครับแล้วจังหวะสุดท้าย กรรมการ ให้ฟาวหรือเปล่าครับโอ้โหจังหวะนี้ โอ้ย้อนกลับมาให้ฟาวจังหวะแรกหรือเปล่าครับ ถือว่า ลีกในวันจันทร์และอังคารครับพี่มัดก็ถือว่าดำเนินมาใกล้จะ จบแล้วครับเหลืออีกไม่กี่แมตช์ครับอีกไม่กี่สัปดาห์ก็จะทำการ จบ การแข่งขันในทัวร์นาเมนต์นี้ครับเพราะฉะนั้นหากทีมใดสนใจติดตามจะ เข้ามาสมัครร่วมดิวิชั่นลีกกับเราก็สามารถติดต่อได้เลยทางสนามครับ หรือเข้าไปติดตามได้ทาง Facebook ครับ SEVENSOC Division League ครับทุกๆแมตช์ที่ทำการแข่งขันครับ มีไฮไลท์ลงใน YouTube ครับเพราะฉะนั้นก็ไปติดตามไฮไลท์ของตัวเองได้ครับผลงานของทีมตัวเองครับ
แชมป์เนี่ยน่าต้องบอกว่าใกล้เต็มที่แล้วทางด้านแสงฮิรันเนี่ย
ใช่ครับแชมป์ในส่วนของรายการ SEVENSOC SUPERCUP ครับ โอ้ชัยกระโดดลูกนี้ไม่ดีแล้วตัวยา จะโต้กลับได้หรือเปล่าว่าตัวเดลิฟให้มาเปิดลูกนี้โอ้แล้ววิวิทดันขึ้นมาสูงด้านซ้ายแล้วยิง โอ้โหยังจะจ่ายเพื่อนที่เสาไกลครับทางด้านขวาแล้วจะเปลี่ยนตัว ยู เอส สองคนรวดเลยแล้วตอนนี้ครับถอดเอานัดออกมาแล้วก็อ่านครับ ส่งเอาเกสแล้วก็โบลงมาครับ โอ้ตอนนี้ต้องเติมผู้เล่นที่มีความสดลงมาแล้วครับสำหรับ ยู เอส โอ้ไหลสวยครับโบจับโอ้โหแล้วยิงปั่นโค้งลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับกรรมการให้เป็นตั้งเตะจากปากประตูครับ
เอาแม่ต้องขอผู้รักษาประตูต้องโวยวายเพื่อนนะแม่ให้ตั้งบ่อยๆเดี๋ยว อาจจะโดนได้ครับ
ใช่ครับต้องระวังเลยครับแล้วก็ครึ่งเวลาหลังเนี่ยจะมีการทดเวลาบาดเจ็บออกไปหนึ่งนาทีครับ นาทีสุดท้ายแล้วตอนนี้ ยู เอส จะได้หรือเปล่าครับอีกหนึ่งนาทีแล้วก็ทดเวลาบาดเจ็บครับ โอ้โหยังพอมีเวลาสำหรับ ยู เอส ตามหลังแค่ประตูเดียวแบบนี้ครับขอแค่ลูกเดียวพวกเขาจะแบ่งแต้มทันทีครับ
มาซ้ายแปรลูกนี้โอ้โหโด่งข้ามคานมันไม่ได้ลุ้นเลยครับ
โอ้บอลออกจากขานี่รู้ตัวเลยครับเกสโอ้โหก้มหน้าเลยรับรับชะตากรรมครับ ทิ้งบอลยาวมาก็ไม่มีอะไรเหมือนกันครับโตเจริญลิฟเกมเริ่มจะสเปะสปาครับตอนนี้ในช่วงท้ายเกมครับ เหลือ
ง่าย
เหลืออีกประมาณสิบวินาทีครับพี่มัดกำลังจะเข้าสู่ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ
ยังไงต้องเร่งแล้วครับ ยู เอส ต้องบอกว่านาทีสุดท้ายแล้วจริงๆครับ
ใช่ครับนาทีทองแล้วครับนาทีสุดท้ายครับช่วงทดเวลาบาดเจ็บนี่เขาดาวถอยหลังได้เลยครับ
ฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งก็ต้องการเร่งครับอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องบอกไปพยายามครอบครองบอลไว้ครับ
ต้องการดึงดึงให้มันช้าลงครับสำหรับโตเจริญลิฟ
เอาแล้วดูซ้ายเปิดมาโอ้โหโล่งจริงครับลูกนี้ยิงโอ้โห
ครับ โอ้โหนี่ยิงทิ้งยิงขว้างไปเองครับ
เอาครับแม่ผู้ว่านำเพครับตั้งบอลได้ก็เปิดขึ้นมาแล้วดูจังหวะนี้ครับ
โอ้นี่ครับโดโดนกระแทกจากด้านหลังครับกรรมการเมื่อสักครู่ไม่ว่าอะไรครับ แล้วเล่นต่อเลยครับดูเอาแล้วเหลือเวลาไม่มากแล้วตอนนี้ ทางสนามนี่ก็ถือว่า นับถอยหลังรอแล้วด้วยครับโอ้โหแล้วเสียบอลอีกจังหวะนี้อย่าออกไปก่อนครับเอาได้เป็นลูกทุ่มตอนนี้ต้องเร่งแล้วครับเป็นไปได้นี่พยายามจะต้อง เอาบอลไปข้างหน้าให้เร็วที่สุดครับ ยู เอส
หายแล้วจริงๆครับเปิดขึ้นมาได้ยังติดครับแล้วเรียบร้อยครับ
โอ้แล้ว เรียบร้อยครับผู้ตัดสินฝั่งนกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันก็ขอเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับที่กลางสนามเลยครับเกมระหว่าง U S กับโตเจริญลิฟต์วันนี้ถือว่าเป็นโตเจริญลิฟต์ครับเอาชนะไปได้อย่างโอ้ถือว่าเบียดเอาชนะ U S ไปได้ครับสามประตูต่อสองครับถ้าอย่างไรต้องขอขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งโตเจริญลิฟต์ครับแล้วก็ U S อีกครั้งหนึ่งครับวันนี้มีหลายหลายจังหวะเป็นไฮไลท์สามารถไปติดตามได้เลยครับใน YouTube ครับ ก็ต้องขอขอบคุณผู้เล่นอีกทั้งสองทีมอีกครั้งหนึ่งครับทั้งโตเจริญลิฟต์แล้วก็ U S ครับวันนี้เล่นกันต้องบอกว่ามีน้ำจิตน้ำใจครับ
คาดว่าสองทีมนี้เนี่ยครับน่าจะ